สวัสดีครับ เก็บมะละกอนะครับ ไปกินที่สวนครับวันนี้กินตอนเที่ยงนะครับ มะละกอนะครับ ไปตำที่สวนครับ ก็ มะละกอมะละกอครับของของเราเองนะครับ ของเราเองครับมะละกอครับ แต่ก่อนแต่ก่อนต้นสูงครับ ต้นสูง แล้วก็มันสูงเกินไปตัดออกนะครับให้มันสั้นลงนะครับ งอกใหม่ครับ แตกแขนงออกนะครับมะละกอแตกแขนงครับ ก็แตกแขนงก็ดีแต่ก่อนต้นสูงเอามาเอาไม่ได้ สูงเกินไปนะครับเราก็ตัดออกมันเลยแตกแขนงออกมา ก็จะเอาไปตำที่สวนนะครับมะละกอของเราเองนะครับ โอเคได้แล้วครับ เอาไปตำที่สวนนะครับตอนนี้ทำงานเหมือนเดิมนะครับ ก็ มะละกอหลังร้านนะครับ กินอร่อยครับ อยู่หลังร้านนะครับมะละกอนะครับ ก็ขอบคุณครับเพื่อนบ้านนะครับที่ให้ปลูกมะละกอนะครับ แต่ก็ขอบคุณหลายๆครับ เพื่อนบ้านนะครับ ใจดีครับ ที่ให้เราปลูกมะละกอนะครับ เอาไว้กินเอาไว้ใช้นะครับ ได้แล้วครับมะละกอนะครับ เจอกันตอนเที่ยงนะครับ ส้มตำส้มตำมะละกอ ก็บรรยากาศช่วงเช้าก็สวยดีนะครับ ก็วันอาทิตย์รถไม่เยอะนะครับ ครับ ถนนเงียบนะครับวันอาทิตย์นะครับ ก็เดี๋ยวก็สายๆก็ไปทำงานครับ ไปสวนนะครับ แล้วก็เตรียมไว้ครับตอนเที่ยงเจอกันครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปของเรานะครับ ขอบคุณครับ กัลยาณมิตรที่ดีงามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ